ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยเป็นห่วงเมียเป็นห่วงเมียเป็นห่วงเมียลองให้แล้วนะเชื่อใจเถอะเชื่อใจเถอะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เสมอ นี่เราต้องใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใส่
นี่เหมือนเราถ่ายทำรายการเลยนะฮะ
เอ้ ยไม่ซื้อรถมากี่ปีแล้วเนี่ย รถใหม่เลยอ่ะ
โอ้เป็นสิบปีเลยซีวิกก็นี่คือคันล่าสุดเลยครับผม
ซีวิกนี่
โมเดลปี สองพันแปดสามปีสามปีแอบดูแอบดูอยากได้ประหยัดโจทย์เราคือประหยัด
เหรอ เออ
ขับขี่สนุกแล้วก็เน้นประหยัดแต่ไม่อยากได้คันเล็กมากเพราะว่า ถ้าเป็นอีโก้คาร์ตามนั้นอ่ะมันวิ่งไปกับสุรินทร์แล้วเหมือนกลัวรถใหญ่
อืม
เราอยากได้รถที่มันแบบใหญ่หน่อย
เออ ปลอดภัยหน่อย
อ่าถ้ารถเล็กมากมันก็ดูไม่ค่อยสะดวก ดูแบบเราวิ่งถนนใหญ่ตลอดไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยเป็นห่วงเมียเป็นห่วงเมียเป็นห่วงเมียครับไม่ห่วงเรื่องเป็นห่วงเมีย
เออแต่ก็จริงลูกอีกอ่ะเดี๋ยวลูกไปเรียน
เป็นห่วงลูกเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียครับ
ลูกไปเรียนด้วยใช่ไหมต้องไปส่งลูกไปเรียนด้วยป่ะ
ใช่ใช่ไปส่งตลอดใช่ใช่เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียครับหลักๆอีโก้คาร์จะเหมาะกับวิ่งก็ก็แก๊กในเมืองมากกว่า
อีโก้คาร์จริงๆมันก็ได้ จอดง่ายหาที่จอดง่าย
ใช่อะไรเงี้ย
แต่จริงๆคันนี้ที่ดูก็ก็ไม่ไม่แย่ ไม่ได้ใหญ่ขนาดจอดยาก
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ใช่ใช่
อันนี้เรามาที่โตโยต้าสาขาศีขรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์ อยู่ๆก็มาเลยเพิ่งคุยกันเมื่อกี้เลย
อ่าอยู่ๆต้องมาเลย
เขาบอกมีรถรุ่นท็อปที่ ที่เล็งไว้อยู่
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยจะมาลองขับหน่อย น้องก็สนใจ
ครับ
ดูมาหลายตัวแล้วก็เลยมองว่าไม่รอ เอช อาร์ วี แล้วก็เลยมาดูตัวนี้ตัวท็อป
ครับ
แต่คิวจองนานเลยใช่ไหมถ้าเกิดจะ
เป็นเป็นรุ่นท็อปเหรอครับ
รุ่นท็อปสีขาว
สีขาวยากอยู่เหมือนกัน
ใช้ได้นี่คือกี่เดือน
ผมยังไม่มั่นใจเพราะว่ามันต้องมันต้องไปดูไอ้ยอดยอดที่เขาจองมาด้วยอะครับผม
กี่เดือน อ๋อ
ขับเลยใช่ไหม
ขับได้เลยครับ
อันนี้คือรุ่นล้านสองที่ว่ารุ่นท็อปใช่ไหมครับ
ใช่รุ่นท็อปครับก็สังเกตตรงนี้มันจะมีแบบหลังคากับมี moonroof เนี่ยครับ
อ๋อโอเค
อ๋อ โอเค
โอ้
แล้วข้างในเป็นสีแดงป่ะครับตัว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 นั้นเบาะ
ตัวสีขาวจะเป็นสีแดงมั้งใช่ไหมครับ
ครับผมมันมันอยู่ที่สีเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็โบชัวร์ให้ครับ
นี่คือติดแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เฮ้ยไม่จอดไม่ยากหรอกคันไม่ใหญ่ดูแล้วนะ
สวยดิ
คันไม่ใหญ่แล้วมันก็น่าจะจอดง่ายอยู่ผู้หญิงอะ
แอร์มาแล้ว
โอเคได้เลยครับ มาแค่นี้เลย
เวลา test ที่เขาให้ test ไปไหนกันบ้างนี่พี่
ก็จะไปทางนี้แหละครับแล้วก็จะยูเทิร์นกลับมานะครับ
โอเค
โอเคแค่นี้ก็รู้แล้ว
ลักษณะของ ของความเป็นของไฮบริดนี่คือเราไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหมคือเขาดูแลระบบไฟระบบน้ำเอง
เขาจะดูแลของเขาเองครับผมครับเขาจะไม่ว่าจะเป็นการชาร์จไฟเข้ามาในแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับก็จะจัดการเองหมดทุกอย่าง
อ๋อนี่ไง
อืม
ครับ
โอ้เจ๋งว่ะ
ถ้าตอนตีไฟเลี้ยวก็ต้องมีกล้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่า
อืมก็ safe นะเวลาเวลารถมันแซงซ้ายแซงขวาไง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยครับ
เออช่วยผู้หญิงได้เยอะจะซื้อให้แฟนขับครับรักแฟนมาก
เอาซื้อแฟนคลับนะครับโอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ครับ
พูดพูดหนักไปซื้อใช้กันเองแล้วกันครับพี่ซื้อกันเองแล้วกันใช้กันเองแล้วกัน
ใช้ ใช้ร่วมกันเนาะใช้ร่วมกัน
ใช้ร่วมกัน
บ้านบ้านก็เปิดร้านกาแฟชงชงเข้มไปหน่อยชงเข้มไปหน่อย
ใช้ร่วมกัน
เออชงชงเนี่ยแบบดูดีเลยเอาเป็นผมไม่แต่แฟนผมไปทำงานไปกับสุรินทร์ทุกวัน
ทุกวันไง
โอ
ผมก็เลยรู้สึกอยากหารถที่มันแบบประหยัดและไม่เล็ก
้
ส่งลูกไปโรงเรียนด้วย
ครับ
อ่าเพราะว่า
อ่า
ผมว่านี้ก็เหมาะนะ
ถ้าถ้า
ขับก็ง่ายด้วยครับแล้วมันไม่ต้องดูแลอะไรยุ่งยาก
ถ้าไฮบริดนี่ก็คือ work
คือศูนย์อยู่ใกล้บ้านด้วยเรื่องของเรื่อง
ศูนย์อยู่ใกล้บ้านนี่ครับมีอะไรก็เข้ามาที่ศูนย์ได้เลยครับผม
เออ
ลองอัตราเร่งลองอะไรดูก็ได้ครับ
อ๋อเขาว่าเสียงมันดังอะ ที่เขาว่ามันเข้าห้องเครื่องพี่เคยได้ยิน feedback ไหมผมก็ดูรีวิวไปทั่วเนาะ
ผมก็คือในในความคิดเนาะ
หรือว่ายังไง นี่หรือเปล่าเสียงนี้หรือเปล่า
ถ้าถ้าในความคิดผมอย่างว่าแบบถ้าในกลุ่มลูกค้าที่เขานั่งแบบรถระดับ สามล้านปลายปลายสองล้านสามล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขามานั่งปุ๊บมันก็
อ๋อครับ มันต่างอยู่แล้ว
มันมันก็อาจจะดังอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าลูกค้ากลุ่มที่เคยนั่งรถยาริสเอทีซีวิกหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามาเปรียบเทียบกันผมคิดว่ามัน มันก็มันก็ถือว่าเงียบนะครับ
โอเค
ครับ
ตรงไหนที่ว่า cruise แบบ cruise แบบ ตามความเร็วรถข้างหน้าได้พี่ cruise control อ่ะ
ล็อกความเร็วอะครับ
แล้วความเร็วเหรอครับผม
ใช่ใช่ที่มันสามารถชะลอกับคันหน้าได้ใช่ไหมรุ่นเนี้ย
อัน ใช่ครับมันมันสามารถมันสามารถชะลอได้แต่ทีนี้อีกน้องคนหนึ่งก็น่าจะแนะนำได้ดีกว่าผมครับ
อ๋อไม่รู้มันใช้ตรงไหนนะฮะ
ใช่นะครับ
ผมอยากลองมากเลยนะไอ้ระบบนั้นอ่ะ
เราอยากลองมากเลยใช่ไหมครับ
ผมก็อยากลองเฉยๆนะผมรู้ว่าเพราะรู้สึกมันเป็นจุดเด่นในยุคนี้เลยมั้งของรถของรถยุคนี้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ มันจะเป็นโหมดที่เขาตั้งค่ากันมันจะสี่สี่สิบห้าสิบหกสิบอย่างนี้นะครับมันก็จะเบรกของมันเองอัตโนมัตินะครับมันจะชะลอให้ครับ
อ่า ใช่
มันไม่ใช่ว่ามันจะเบรกจึ๊กเลยนะครับผม
อ่าใช่แล้วเห็นแบบชอบตรงมันชอบชอบตรงนี้กับไอ้ที่มัน เขาเรียกไงล็อกเลนเหรอที่มันจะค่อนข้าง control รถให้อยู่ในเลนที่วิ่งอยู่
ใช่ครับครับผม
เออเออนี่แหละนี่แหละผมชอบตรงนี้แหละ
ก็แต่นะพอดีพี่พี่ก็ฝากไว้ผมก็เลยพอดี
เออ
ผมอันนี้ก็เลยว่าเอามาทดลอง
ผมไม่รู้ว่าที่นี่มีตอนแรกเลยนะผมไม่รู้ว่าที่นี่มี
ครับผม
ไม่เคยเข้าศูนย์เลยดีกว่า
มีอันนี้เออไม่เคยเพราะว่าใช้แต่ Honda
อ๋อใช่ทำได้ใช่ไหมครับครับ
ใช่ใช่เลยจะอยากลองเปลี่ยนมาโตโยต้า
พอดีพี่ก็ถามว่าเออรถคันนี้อยู่ไหมน้องฝ่ายขายอยู่ไหมก็ผมก็เลยว่าเออพอดีพี่ก็โทรมาถามผมก็เลยว่าเอออยู่อยู่อยู่เดี๋ยวผมดูให้ครับผม
เออ
เพราะมันก็เร่งดีอะเนาะสบาย
ที่อยู่ที่ตีขอกันแล้วครับ
สีขอเลยครับ
ใช่ครับ
คนซื้อที่นี่เยอะไหมพี่
ก็มีครับ
มีเนาะเรื่อยๆส่วนมากแถวนี้เขาซื้ออะไรกันพี่
ก็มีมาซื้อเรื่อยๆแหละครับ แล้วแต่คนชอบลักษณะการใช้รถด้วยนะครับ
ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับได้หมดเลยครับ พอดีพี่คนที่เขาเป็นเพื่อนกับรุ่นหัวหน้าผม ก็แนะนำมาให้พี่เราผมแล้วเขาฝากผมมาอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อได้ดีนะมาเจอพี่พอดีเลย
อืม
โอ้ขับดีขับดีครับขับดีขับดี
ดีไหม
ดีแหละมั้งผมไม่เคยขับรถใหม่มานานมากแล้วรถผมก็ Civic เอฟ ดีตั้งแต่สิบปีที่แล้วอ่ะ
ไม่แล้วมุมมองมุมมอง
โอ
ผมก็
เวลาขับ้เร่งแซงอะไรเงี้ยมันโอเคไหม
ผมก็ เหยียบขึ้นนะโอเค
เผื่ออืม
มากกว่านี้ก็ racing แล้วมั้ง
คือมั่นใจไหมขึ้นเนาะดีกว่าซีวิกเยอะ
อ๋อ เออเคยขับรถเก่าขนาดนั้นมาเราก็รู้สึกดีหมดเลย
เออ เออเออ
โอเค
โอเคนะมัน body มันไม่ได้ใหญ่เทอะทะขนาดจะจอดยากอะส่วนตัวพี่นะ
เดี๋ยวจะไปลองนั่งด้านหลงด้านหลังหน่อยนะอยาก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 ลองอยากลอง
ได้ครับ
รู้สึกโอเคไหมพี่นุ่มไหมนุ่มไหม
ด้านหลังโอเคสูงถ้าเด็กลูกสาวสองคนเองนั่งอะมันโอเคเพราะมันสูงคือมุมมองมันได้ เออ
อ่า
ไม่เวียนหัว
ลองกล้องหน่อยลองกล้องหน่อย
ได้ครับ
ไม่มีเซ็นเซอร์เนาะคันนี้มีแต่กล้อง
อืม
อยู่ใกล้บ้านครับมาก็เช็คง่ายขึ้นด้วย
อืม แต่แค่ตรงนี้ยังไม่มีทำสีมีแค่ maintenance ใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีครับตอนนี้ท็อปสี่จะมีท่าตูมกับสำนักงานใหญ่ครับ
อ๋อ
สาม ดี เป๊ะไหมพี่เคยลองไหม
เออว่ะเฮ้ยมันดูดีเนาะ
ก็ก็โอเคครับแต่ผมก็แบบ
ระวัง
เวียนหัว
ยังยังมีความเคยชินกับการมองหันไปมองนี้มาก
เองด้วย ยังไงเราก็เอาชัวร์เนาะ
คือมันไม่มันไม่มีเซ็นเซอร์เสียงฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมองจอคู่
ครับ
อ่า
ช่วยไม่งั้นมันก็มีประโยชน์
แต่ก็คือมันมันก็ช่วยได้เยอะมันเห็นได้หมดครับ
อ่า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 ก็ยังโอเค
ใช่ใช่
อ่า
ใช่
พี่ลองนั่งด้านหลังดูก็ได้ได้ครับ
เฮ้ยผมขอลองหน้าหลัง นี่เขามีปากเขาแบบดีมุมด้วยนะพี่มะ
ใช่
เขาดูแบบของเขาเองดูแบบเวลาจอดฟุตบาทอะไรเงี้ย
เออ เออว่ะ
ดูแบบฟุตบาทเดอ
มันเหลือประมาณเท่าไหร่จะติดแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นตาวิเศษให้เราไปอีกครับผม
อ่า
อืม
drive mode
อึ๊บ
นี่มันเลือกเป็นสามโหมดมีโหมดสปอร์ตด้วยนะนี่ โอเค
ข้างหลังเป็นไงข้างหลัง
โอเคนะ
คือไม่ไม่เน้นขนของหนักๆมากอ่ะเป็นขนของครอบครัวของลูกปรับได้เรียบได้เลยนี่ปรับเรียบหกสิบสี่สิบ
มันปรับได้ด้วยเด้ อ่าปรับตั้งได้ปรับตั้งนั่งสบาย
คือมันสูงพอเด็กมานั่งอ่ะ เข้าใจเนาะไม่ไม่เวียนหัวนะ
อ่า
ตอนเลี้ยวเมื่อกี้ไม่เวียนหัว
อืม เออโอเค นะ
เออ
นี่เลื่อนได้ เห็นแต่เขารีวิวนี่มีที่ชาร์จไฟ ตลกนิดหน่อยแต่โอเครับได้
อืม
ที่ออกสองสายโอเค
อืม
เออโอเค
ถ้าเดี๋ยวถ้าถ้าแฟนพี่อยากทดลองขับให้เข้าไปดูได้นะครับอันนี้จะต้องกุญแจต้องต้องอยู่ติดด้วยครับ
กุญแจต้องอะไรพี่
ต้องมีกุญแจอยู่ในรัศมีเขาด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้กุญแจอยู่ในรัศมีไหมพี่
นี่ครับอยู่ไม่เกินเมตรหนึ่งครับพี่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะเตะได้ไหม เอาผมขอลองเตะหน่อยได้ไหม
ต้องนับน็อตให้มันโดนเซนเซอร์มีอะไร
ต้องเต้นหรือเปล่าครับเต้นด้วย <laughs>
เอาโอเคโอเค ต้องซ้อมหน่อยต้องซ้อมหน่อยอันนี้มันคืออะไรอะตัวคุมเหรอครับ
ไม่ครับมันเป็นม่านปิดเฉยๆครับ
อ๋อเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อเออวางเป็นชั้นได้
ครับ
ใช่ไหมฮะวางเป็นชั้นได้
ส่วนใหญ่จะบังของไว้เฉยๆครับให้มันดูเหมือนสวย
ไม่ให้มันกระโดด
ใช่ปิดของถ้าเราไม่ใช้เราแค่นี่ครับ
กระโดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ๋อ
ครับกดออกแค่นั้นแหละครับ ไม่ใช้แล้วก็หาที่กด
อ่า
เอาวางนี่
ครับ อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมจะพาแฟนผมมาลองอีกทีพรุ่งนี้
ได้ครับ
พี่ถามหน่อยว่า พวกชุดแต่งอ c เซสซอรี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ออเดอร์ได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
มันทำมาจากนู่นหรือมาทำเองที่นี่
ไม่เรามาใส่ที่นี่ครับ
อ๋อพวกพวกอะไรที่เป็นชุดแต่งทั้งหมดก็คือสั่งมาจากออเดอร์มาพร้อมกันแล้วก็
ใช่ใช่ครับผมใช่แต่ว่าจะตกแต่งที่เมืองครับใส่ที่เมือง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราขึ้นเทรลเลอร์มา พอรถรถจะลงที่สำนักงานใหญ่ก่อน
ก็จัดการที่นู่นเสร็จเลย
เขาจัดการเสร็จปุ๊บก็ขึ้นเทรลเลอร์มาส่งที่นี่ครับ
โอเคครับโอเคจริงๆข้อมูลเราก็ระดับหนึ่งแล้วแหละเนาะทุกวันเนี้ย
ครับครับพี่เขาพี่ที่ฝากผมก็บอกว่าเขารู้ข้อมูลมาหมดแล้วแหละ
ใช่ใช่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เนาะยุคนี้ยุค
พี่ก็ศึกษามาหมดแล้วแหละครับครับผม
ยุคนี้เขาศึกษามาหมดแล้วแหละเราอยากเห็นตัวจริง
ผมโทรหาเพื่อนเพราะว่าผมอยากให้เขาลองขับเพราะว่า
ครับ
มันมันมีคำตอบแล้วแหละ
โอ้ พี่เพื่อนพี่เองใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่แหละนั่นแหละครับพี่เอ็กเขาฝากผมมาบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนก็จะมาดูรถ
อ่า อ่า อยากให้น้องได้ลองเพราะว่ามันได้จบไปเลยว่าจะซื้อไม่ซื้อใช่ครับนี่น่าจะจบละ
ครับ คือ
เดี๋ยวมาอีกรอบ
ไม่กับพี่เอ็กซ์
ผมมาแล้วได้เลยไหม
เขาจะมาอีกรอบได้
ได้ครับโทรหาพี่เอ็กซ์เลยครับผม
ได้โอเค
เดี๋ยวพี่เอ็กซ์เขาติดต่อมาอยู่แล้วครับไม่เป็นไรครับเพราะเคสนี้เดี๋ยวพี่เอ็กซ์ก็ดูแลครับ
ได้ครับโอเคตามนั้นขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจมส์ครับขอบคุณครับ
ครับผม ได้ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
เรียบร้อยครับเป็นไงบ้างความรู้สึก
เฮ้ยโอเค แต่เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มนิดนึง
บางที
เออเราเราแน่นแล้วแหละแต่แค่เราอยากรู้ นิดนิดหน่อยหน่อย
feel ได้ขับจริงๆเนี่ย
ใช่ใช่แต่แต่พูดถึงเรื่องฟังก์ชันเมื่อกี้จริงๆถ้าเกิดมีคนพาทำได้เลยเนี่ยจะชอบกว่านี้นะ
อ่าพวกเครื่องเล่นนะหน้าจอเนาะการเซตค่าอะไรอย่างเงี้ยกูว่ากูว่าทำได้เยอะนะ
เออ ใช่ใช่ใช่ บอกมาเลยบอกมาเลยว่ามีอะไรแบบที่แบบ
งั้นเดี๋ยวรอตอนเจงมาดีกว่า
อ่าเดี๋ยวไป
ดีไหม
เดี๋ยวผมจะไปศึกษาเพิ่ม
สอนเจงเล่นเลยเออเออเดี๋ยวมาเล่นเองเลยไม่ต้องถามเขา
มาลองดูแบบ cruise control นี่เพราะว่ามันเป็นแบบ
เออ
แบบเทคโนโลยีปัจจุบันอะที่มันแบบมัน work อะเราอยากดูว่ามันเป็นยังไง
เอออันเนี้ยเจ๋ง
ให้เขาตับขับตามดูเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งฟังก์ชันนี้แม่ง
สบาย เออเราอยากปรับแต่พี่เขาไม่รู้กันแล้วแต่
เพราะว่าอย่างรถพี่คันนี้ก็นะมันก็ได้
มันต้องเบรกมันต้องเบรกเอง
มันต้องเบรกเองมันเป็น cruise control แบบปกติ
ใช่
เออ
ส่วนมากเบรกเองหมดแหละ ก็มีแต่รถรุ่นใหม่ๆ gen ใหม่แล้วกัน
เออ
มันเป็น gen สองพันยี่สิบพี่ใช้คำนี้รถ gen สองพันยี่สิบขึ้นมามันจะมีแบบนี้หมด
เออเออ เออ
ซึ่งถ้าเกิดเอาใหม่สุดจริงๆมันจะมันจะ cruise จนถึงหยุดเลย
อืม
จอดขึ้นทางด่วนได้อะไม่ต้องแตะเบรกอะ
เออ
ตามรถคันหน้าเลย
ก็แค่ control พวงมาลัยอย่างเดียว
ใช่ใช่
อืมซึ่งซึ่งมันก็มีการออกนอกเลนด้วยอันนี้ก็ยังไม่ลอง
คือ อ่าเราก็เรามันต้องตั้งค่าไงเราพี่ไม่เป็นไง
เอออันนี้ยังไม่ลอง เออ เออ
กูกดไม่เป็นเหมือนกันเว้ย
เออถ้าอู้ถ้าได้ลองคือจบไปนะตอบโจทย์เลยนะตอบทุกคำตอบที่เราคาใจนะว่ามัน work ไหม
เออเราเราอยากรู้เราอยากรู้
เออ
รู้ว่ามีแต่ไม่ได้ใช้ ก็ไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่า
เออ
<laughs> ใช้ไม่เป็นไง
คือคนส่วนใหญ่อะเขาไม่เขาไม่ใช้ตอนลองทุกคน
อืมเอามาลอง
เขาจะใช้ตอนที่เขาซื้อแล้วแต่ทีเนี้ยถ้าเรามีโอกาสเราก็ลองก่อนซะเลย
ใช่ เออ
ทุกอย่างที่ลองได้นะ
ลองดู
เออไอ้ work work work
ชอบไหมชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
work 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 อยากเห็นเบาะแดงคันขาวเบาะแดง
ใช่ ต้องเห็นคันขาวก่อนนะ
อยากเห็นมากว่าเบาะแดงมันสวยในรูปหรือเปล่า
อืมถูกถูกถูก
ได้เขาจะรถเมื่อไหร่อย่างนี้ดีกว่า
เออใจรถเมื่อไหร่เอ้ยตรงไหนอ่ะ
อีกกี่เดือนถึงได้รถ
นี่อ่ะนู่นเหรอ
เนี่ยเขาถอยออกแล้วเสียบแทนเลย
กี่เดือนเดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีได้รถตอนไหน
โอเค จะฝากอะไรถึงเจงไหมครับ
ลองให้แล้วนะเชื่อใจเถอะเชื่อใจเถอะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เสมอ